สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Phupha Channel กันแล้วนะครับ วันนี้ผาจะมาทำไก่ดุ๊กดิ๊กกันนะครับ
ก่อนนะคะเด็กๆก็จะมี จานนะคะพับครึ่งนะคะตัดเป็นซิกแซกแบบนี้นะคะตัดเป็นซิกแซกแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้ตัดเป็นวงรีนะคะอันนี้จะทำเป็นตัวไก่นะคะแล้วก็ตัดเป็นแบบนี้นะคะเป็นปีกไก่หงอนไก่นะคะตัดแบบนี้นะคะแล้วก็มีลูกตา2อันนะคะอันนี้คือปากไก่นะคะอันนี้คือกาวนะคะอันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ นี่นะคะที่เด็กๆควรเตรียมไว้นะคะตัดเป็นซิกแซกแบบนี้นะคะแล้วก็ติดแม็กแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
เราก็มาเริ่มทำเลยนะครับ
เริ่มทำกันเลยนะครับเดี๋ยวเราทากาวนะครับ ระวังหยดนะครับ ทาตรงนี้ ทาบางๆครับ ช่วยน้องๆได้นะคะน้องๆอาจจะไม่ถนัดนะคะ แม่ก็ช่วยได้นะคะเสร็จแล้วเอามาติดตรงกลางครับ เสียบมาเลยครับ เดี๋ยวครับติด กดให้แน่นก่อนนะครับ โอเคครับไหนลองตั้งสิครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทา ปีกไก่กันนะครับ
แบบนี้กันนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทาปีกไก่กันนะครับ
โอเคครับทาเลยครับ
คนกำลังเด็กๆให้ผู้ใหญ่ช่วยกันได้นะครับ
ให้ผู้ใหญ่ช่วยได้นะครับ ทาบางๆ เสร็จแล้วมาติดตรงนี้ครับ ติดตรงนี้เลยครับ กดลงไป โอเคครับ ติดตรงตัว ติดฝั่งนี้นะครับ กดเลยครับ ต่อไปเราก็จะทำหงอนไก่นะครับ ทาเลยครับ ติดข้างบนหงอนไก่ข้างบน
ขอไปล้างมือก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไป จะเป็นการติดตาไก่นะครับ
โอเคครับติดเลยครับ เดี๋ยวเอาไก่นอนลงไปก่อนนะครับทาเลยครับ โอเค อีกข้างหนึ่งครับ ต่อไปก็จะติดปากไก่นะครับ ทาเลยครับ ทาเสร็จแล้วมาติดตรงนี้นะครับ
ครับ
ใช่ครับ ติดลงไปเลย ปากไก่ กดทับลงไป ปากก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เอาภูผาเล่นให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ ตั้งเลยครับ เล่นยังไงครับ นี่นะคะโยกดุกดิกดุกดิกได้นะคะ เพื่อนๆน้องๆทำกันง่ายๆนะคะ ลองไปทำเล่นกันดูที่บ้านดูนะคะภูผาเล่นให้เพื่อนๆดูอีกทีครับ โอเค
ยังไงภูผาก็ทำไก่ดุกดิกเสร็จแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม Phupha Channel ด้วยค่ะ บ๊ายบาย